สวัสดีพี่เข้มเข้าครัวเปิดตู้เย็นมานะน้องนะเฮหน่วยข้าวว่าจะทำอะไรให้ให้กินที่บ้านหน่อยนะน้องนะเฮพี่เข้มก็จะมีเครื่องข้าวหมกสำเร็จรูปของนัสรินติดเอาไว้ในตู้เย็นตลอดนะน้องนะวันไหนอยากจะทำอะไรง่ายๆหรืออยากจะกินข้าวหมกไก่ก็สามารถทำง่ายๆได้ที่บ้านนะน้องนะเฮแล้วทำแล้วทำให้แค่ตายเลยนะน้องนะก็แค่ตั้งน้ำใส่เครื่องข้าวหมกลงไปแล้วก็ใส่ไก่นะน้องนะต้มประมาณห้านาทีไอ้ยะลังกะแลนุสีไก่คือสวยมากแล้วก็กลิ่นข้าวหมกคือหอมนะน้องนะจากนั้นก็ซาวข้าวล้างข้าวให้สะอาดนะน้องนะเอาไก่ที่เราต้มเอาไว้ใส่ลงไปในหม้อข้าวนะน้องนะแมวแลที่มันทำให้อะไรขนาดนี้นะน้องนะแล้วเราก็ใส่น้ำที่เราต้มไก่ลงไปนะน้องนะของเขาดีจริงๆนะน้องนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มหุงในหม้อข้าวธรรมดานี่แล้วก็หุงเสร็จนะน้องนะไอ้ยะลังกา ไม่น่าเชื่อเลยนะน้องนะข้าวข้าวออกมาคือเม็ดสวยมากไม่แฉะไม่ดิบ ปังมากจะปังมากคือเม็ดเรียงสวยงามก็จัดใส่จานไปเลยสิจ้าไม่ต้องรออะไรนะน้องนะแล้วไก่ก็ดีดีนะน้องนะ กินคู่กับน้ำจิ้มรสเด็ดของนัสรินบอกเลยว่ามันอร่อยนะน้องนะโรยด้วยหอมเจียวกรุบกรอบ มันเข้ากันจริงๆนะน้องนะเมนูนี้บอกเลยว่าสิบคะแนนเต็มสำหรับพี่เข้มเข้าครัวนะน้องนะจะกินแบบไก่ต้มหรือจะกินข้าวหมกแบบไก่ทอดก็อร่อยไม่แพ้กันนะน้องนะโอ้โหแล้วถ้าได้กินคู่กับไก่ทอดหาดใหญ่ไอ้ยะลังกา บอกเลยว่าคือมันเด็ดคือมันเข้ากันนะน้องนะโรยหอมเจียวกรุบกรอบตกแต่งจานให้สวยงามแบบผู้ดีอังกฤษนะน้องนะเป็นอันเสร็จข้าวหมกไก่ทอดหาดใหญ่ไอ้ยะลังกา มีทั้งข้าวหมกไก่มีทั้งไก่ทอดเสร็จสับสำรับของคุณเท้าเข้มนะน้องนะแหมเว้ยแหม่แหม่ไม่รอช้านะน้องนะตักน้ำจิ้มมาราดบนข้าวหมกไก่นะน้องนะอืม ข้าวหมกไก่คือดีมากนะน้องนะเม็ดเรียงสวยไม่แฉะไม่ดิบนะน้องนะ ไม่รอช้าตักคำเติบๆเลยนะน้องนะกินคู่กับไก่ต้มคือดีมากนะน้องนะเข้าเนื้อซึม ดีดีแล้วกินคู่กับไก่ทอดก็อร่อยไม่แพ้กันนะน้องนะสองเมนูข้าวหมกไก่ต้มกับข้าวหมกไก่ทอดอร่อยไม่แพ้กันอย่าลืมไปทำกันนะน้องนะแหม่เว้ยแหม่แหม่ทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยนะน้องนะ